แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าชิงฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกับสเปอร์ที่ประเทศ อะไรก็ไม่รู้นะเออไม่รู้เหมือนกันนะประเทศแถวๆประเทศไทยประเทศ ญี่ปุ่นประเทศอังกฤษหรือประเทศอะไรสักอย่างนี้ ที่ใกล้ๆจะใกล้ๆประเทศไทยหน่อย ไม่รู้ว่าคนไทยเชียร์แมนยูเยอะหนึ่งในนั้นก็เป็นผมเลยอะ เพราะฉะนั้นเราจะมาจัด full team ลิเวอร์ พูลมันเกี่ยวอะไรกันนะ เอ่อ จัด full team อะไรลืมเนี่ย คิดแป๊บ คิดหนึ่งวินะครับเพราะยังไงนี้ไม่ออกเลยก็คือ full team ซ้าย ซ้ายขวาน่ะ ดูเหมือนจะต้องเป็นสเปอร์นะ ซ้ายขวาซ้ายหรือขวาเนี่ย เอาเป็นว่าทางซ้ายเนี่ยจะเป็นแมนยูเดี๋ยวผมเมสันมาเอาของทางซ้าย แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู แมนยูหรอไม่ค่อยจะมีด้วยเออ อาร์ ดับเบิลยู ไอ้นั่นไง อาร์ ดับเบิลยู สเปอร์คูลูเซฟกี้ แล้ววินเทอร์วันเดอร์ ไม่ใช่วินเทอร์วันการ์ด ซึ่งถ้าตรงกลางเราจะแบ่งให้มันเท่าเทียมกันนะครับ ตรงกลางอ่ะ ซี เอ เอ็ม เนี่ยจะเป็นบูโน่หน้าเป้าจะเป็นของสเปอร์ซึ่งมีซอนอยู่ด้วยนะ ส่วนโกเนี่ย เอานาน่าดีกว่า ตึงกว่าวิคาริโอ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปหานักเตะหาซื้อนักเตะเข้าทีมด้วยนะครับ ซึ่งมันจะมีหนึ่งตำแหน่งที่ผมไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับก็นี่แหละ ไม่ใช่ ซี เอ เอ็ม ดูเราก็จะมีใครบ้าง Let's go และนี่คือนักเตะฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับถ้าไม่ต้องถามเลยว่าทำไมต้องเอาคาเซมิโร่ที่ ซี ดี เอ็ม มานะครับ เพราะตำแหน่งของเขาเป็น ซี เอ็ม บอกแล้ว แล้วตำแหน่งเราไปดูทีมของทอตแนมทรัสเปอร์กัน นะครับนักเตะสเปอร์ซึ่งถ้าถามว่าทำไมมันซื้อมาสี่คน ก็ไม่รู้ครับผมเปิดไปซื้อโซลันเก้ ไม่เป็นไรเอาเป็นอะไรทีมเนี่ยคลิปนี้ก็ได้แต่ผมลืมไปอย่างหนึ่งผู้รักษาประตูนะครับ อังเดร โอนาน่า นี่ครับเหล่าผู้รักษาประตูในเกม เอฟ ซี Mobile ของแมนยู และผมจะเรียกเป็นองเดโอนาน่าสุดเทพมหาเทพสุดกากมหากากอะไรไม่รู้ ผูการป้องกันตัวพี่แก โคตรเสียดายช็อตฮัตเตอร์ ซึ่งก็ไม่มีอะไรหรอก skill ก็สับขาหลอกแล้วหลบออก มันได้ความสูงแค่ร้อยเก้าสิบเองเลยน้อยจังวะ ปายินดียังตัวสูงกว่าอีก ไม่นี่คนขายเลยอะ การพุ่งตัวแค่แปดเก้าอ่ะเนี่ยนะ การพุ่งตัวร้อยสามเว้ย คุมตำแหน่งมันจะดีไหมคุมตำแหน่งเนี่ยฮะ ก็สิแล้วก็ต้อง ต้องจัดครับต้องจัดร่างนี้จัดจ้านจริงๆแต่มันตีอย่างเดียวไม่มีคนขายครับ มันเอาร่างนี้ก็ได้มั้ง เออพลังแฝงก็ไม่มีเหมือนกันอะ ร่างนี้อะโอนาน่า หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกว่าร่างเมื่อกี้หน่อย โอ้ มันมันยังไม่มีคนขายเลยเหรอเนี่ยฮะ ประตูระดับโลกระดับชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเนี่ยฮะ อุ้ยอันนี้มีคนขายครับเห็นแล้วเห็นแล้ว ซื้อไปเก้าล้านห้าเก้าศูนย์ เงินตอนนี้ผมก็เหลือแค่น้อยนิดแล้วนะครับ เงินซื้อแบบ เอ้ย ไม่ได้เลยที มันไม่ขายหรือว่ามันไม่อะไรนะ มันสูงน้อยอ่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกว่าการพุ่งตัวการคุมตำแหน่งการรับบอลปฏิกิริยา มันไม่ รู้สึกว่าโอนาน่านี่ไม่อะไรเลยนะกากมากเลย กากเกมเกม ผมว่ากากกันเกมครับโอนาน่า เดี๋ยวเราไปจัดทีมกันครับ ฮ่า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 เห็นอะไรไหมตรงโอนาน่าเนี่ยมุมล่างล่างตรงกลางอ่ะ เห็นอะไรไหม เอา ติดติด จบ เข้าเกมใหม่แป๊บนึง ลืมซื้อกล้องหนังซีบีครับแต่ ผมมีตำนานแมนยูเลโอเฟอร์ดินานด์ และผมก็มีมิดดิสันเพราะฉะนั้น แล้ว ซี เอ็ม ผมไม่ได้ซื้อมาเหรอ โซลันเก้ไปยืน ซี เอ็ม ไม่ได้ มันเวลารถ รู้สึกว่าผมน่าจะขาดหลายตำแหน่งพอสมควรเลยนะครับ ก็เอาดีนะที่ผมซื้อมาหลายคนไม่งั้นมันไม่รอดแน่นอน ผมว่า โซลันเก้ไป ซี บี ไป ค่อนข้างไวครับ แล้วก็เอามิดดิสัน มา ยืนนี่ครับ ฟู ทีม นัดชิงยูโรป้าลีกภายในหกนาทีในการจัดแล้วเราก็จะไปเล่นลงแรงไม่ใช่อันแรงนั้นลงแรงไปเลยนะ โอ้โห ช่วงนี้คือแบบอยากขึ้น World Class มากเลย ไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงอะไร กดไปเลยเอาไม่มีคู่แข่ง กดหยุดปุ๊บได้ปั๊บเลยคู่แข่ง เจอละ แล้วก็ โอ อาร์ ร้อยเก้าเลยนะครับบุกร้อยเก้ากองกลางร้อยเจ็ดตั้งรับร้อยแปดแปดเจ็ดเก้า มันต้องเจ็ดแปดเก้าไม่ใช่หรอเอาไปแปดเจ็ดเก้าไหนวะ แล้วก็เจอคนถ้วยเยอะกว่าด้วยเจ๊ เจอคนถ้วยเยอะกว่าเวลาแพ้จะได้ไม่ต้องแบบ จะได้ไม่ต้องแบบเอาจะได้อ้างง่ายว่าเขาตึงกว่าทีมเขาตึงกว่า ถ้วยเขาเยอะกว่า นี่ครับดูเหมือนว่ามูโน่จะแบกทีมเลยนะวันนี้แล้วเขา โอ้โห เอาไม่ มันเอาอองลีมาได้ไงวะมันมีเงินเท่านั้นเลยเหรอที่จะซื้อออนหรือว่าเอาเพิ่งซื้อรอให้มันลดราคาแล้วก็ซื้อ ตอนหนึ่งมิลครับล็อกไปหนึ่ง หมุนตัวก่อนหมุนก่อน เลี้ยงชิ้นก่อนจะเลี้ยงเดี่ยว ซอนจะฉายฉายเดี่ยวครับแล้วก็นี่ไงตูเล่โดน แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเร็ว แรดฟอร์ดเร็วแรดฟอร์ดอุ้ยจะกระชากไงไม่ได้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  ไปติดเลี้ยงหน่อยติดเลี้ยงติดเลี้ยงแล้วเล่นกับคน นี่ไงเฟอร์ดินานด์กองหลังโหสุดเทพของแมนเชสเตอร์ ยู เฮ้ยโซลันเก ตัวนักผู้ชมโอ้โหบล็อกกับกองหลังนี่ไม่นี่ไม่ใช่เฟอร์ดินานด์นะครับโซลันเก แล้วอย่าให้อย่าให้ไม่ได้มงอย่าให้ได้มงลูกชอลูกชอ ลูกชอเม็ดดีซันอย่าให้ได้มงลูกชอโอ้โห เม็ดดีซันมงมันก็เข้าอะดิโอนาน่ายิ่งกากากอยู่ด้วยนะนะ มาครับซอนทึงมิน ที่มาที่ มันช้ามันต้องให้ตัวเร็วๆอะ ไปทางซ้ายไป แรดฟอร์ดไงเร็วๆอ่ะเฮ้ยให้กาเซทำไมเลยกาเซช้า เหมือนคู่แข่งจะเข้าบอลเร็วครับเข้าเร็วอุ้ยวันนี้โกโกวันนี้โกนี่โกนะเออเดี๋ยวนี้ ใจหน้าเสียครับ สุดยอดแล้วโดนเตะมือตายแน่เลยมันเขาจะต้องเปิดให้ตัวนี้อย่างแน่นอนครับมันวิ่งอยู่ไหนเห็นปะ เห็นปะอุ้ยฟูดินาน เกือบไม่รอดไปไปไป ทำเกมบุกกันเร็วเฮ้ย ไปไหนอะ ดาวอังคารมั้ง เราต้องให้แรดฟอร์ดนะครับเพื่อให้แรดฟอร์ดกระชากไปหลุดเดียวตรงฝั่งซ้าย ก่อนที่เราจะกระชากไปหลุดเดียวต้องระวังคู่แข่ง power shot โดยแฮร์รี่อองลีชนคานไอ้แล้วโอนานะไม่รีบลุกแล้วไม่รีบลุกแล้วอุ้ยเรียกตัวเลยไอ้วะเนี่ยอ๋อได้ได้ได้จุดโทษครับได้ฟาวได้ฟาว โหแล้วตกใจว่าเสียจุดโทษ ต้องรีบต่อบอลครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเร็วเลย ได้ไงซอน ต้องเจอซอนเอามากินยอสอะไรจะตึงขนาดนั้น กองหลังสเปอร์ตึงกว่าอีกไม่ไม่กาฟูเหรอใครอ่ะ มันไม่ใช่วินีโอ้ไปกระชากอย่างกันนึกว่าจะเป็นวินี นึกว่าจะเป็นที่หารแบบวินี วินีนี่กระชากหลุดได้หลายคนเลย แล้วเหมือนจะ ขี่ขวาไม่ค่อยโล่งครับ แล้วอุ้ยจะชิงกับซอนเอาตายแล้วไงล่ะตายแล้วโดนอองลีพิก power shot แน่นอน power shot แน่นอนเฟอร์ดินานด์ เฟอร์ดินานด์เอาอยู่แล้วแรดฟอร์ดอุ้ยได้ได้ฟาวได้ฟาว ได้ตัวนี้เออแล้วปั่นไหมปั่นปั่นนี่ปั่นนี่ วันนี้ก็เอาขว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 าใครไม่รู้ซอนปะซอนเอา นี่ก็เป่า นี่ก็เป่าเร็วจังเนี่ย เป่าเป่าเร็วมาก ดูเหมือนว่าผมจะต้องลาก เอ่อซอนเฮงมินมาอยู่ทางขวานะครับ เพื่อจะได้เลี้ยงบอลลากเลื้อยไปยิงประตูปั่นโค้งโค้งซ้ายขวา เปิดก็ได้ปั่นก็ดีซอนเฮงมิน โคตรครบเครื่องครับอ้าว จ่ายเบาจัดเลยกาเซมิโร่โอ้ยไม่เล่นเหมือนชีวิตจริงมั้งวะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่ไงซอนโอ้โห แต่ละคนจ่าย เฮ้ยเฮ้ยอองลีอองลีเขาจ่ายอุ้ยเมื่อกี้เกี่ยวเอาแน่น่าออกมาแล้ว ตัวสไลด์ให้ตัวสไลด์มันทันนี้สไลด์ยังไงก็ จุดโทษนอนเน็ตผมกลางอีกเอาตายดิ โหผู้แข่งเข้าบอลเร็วครับเพราะฉะนั้นต้องสายเลี้ยงบอลละ ต้องเปิดโหมด สายเลี้ยงนี่ไงโอนาน่ามันทำอะไรของมันวะ ทำอะไรโอโอนาน่าเนี่ยอะไรของโอนาน่าเนี่ยทำอะไรเนี่ยเอาแล้วไม่ให้ดูอีก โอ้ยจะโวยโอนาน่า ไม่ให้โวยเลยผู้แข่งคืออะไร แล้วตรงนี้ดูเหมือนจะหาซอนทึงมินไม่เจอแล้วนะครับแล้วไปไหนอะซอนไปไหนอยู่ทางขวาไม่ใช่เหรอ ฮะ ไปไหนซอนทึงมินไปไหนก่อน เอาเราให้คืนทำไมคืนทำไมรถซอนมันเป็นกองหลังทำไม ร้อยโดนสามศูนย์แน่เลย ยะ ซอนนี่ไงซอนหนีตูเล่ได้อันไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อยาวๆโอ้โหโดนเอ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่น่าไปสายเลี้ยงบอลเลย ทีมก็กากจะไปเลี้ยงบอล แล้วขวาโล่งเมดิสันเมดิสัน เมดิสันเอาเร็ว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 เรียนจริงปะเรียนจริงได้ปะ เรียนจริงได้เรียนจริงได้เมดิสันเมดิสันเรียนจริงได้เรียนจริงได้ให้ข้างใน ลิชาลีสันเฮ้ยฟาวพี่โทษไม่ได้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยกรรมการเข้าข้างกันชัดเลยแล้วแล้วลืมบอกแล้วไม่ชนะโดนอะไร แล้วเดี๋ยวตอนนี้แป๊บนึงเดี๋ยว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 หยุดหยุดวิเอละว้า หยุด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 เอาแล้วเรียบร้อยโดนสามศูนย์ไปแล้ว สุดยอดโอนาน่าสุดยอด สุดยอดจริงๆโอนาน่า ไปครับตรงไหนต้องให้ซอนระเบิดฟอร์มโคตรโหดโคตรเทพครับ โอเคครับเราได้เป็นบอลยูนครับบอลยูนเอาสักหนึ่งลูกก่อนไป กรรมการก็เป่าเร็วเกิน โอนาน่าเดี๋ยวคนเดียวเลย คนเดียวเลยนะโอนาน่าวันนี้โดนเต็มๆไม่รู้ทำไม และในเมื่อที่ผมทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับผมจะ ต้อง ผมจะต้อง ทำการ เอ่อย่อยนักเตะครับ โดยการที่เราต้องเอา นักเตะทั้งหมดอย่างเงี้ยที่ผมซื้อมาเนี่ยไป train ให้หมดครับ ยกเว้น โอนาน่าไม่ไม่ไม่ เอาเป็นคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุด ในเกมนี้ผมว่าเฟอร์ดินานด์ กับโซลันเก้เพราะฉะนั้นสองคนหรือเปล่างั้นเอาแรดฟอร์ดกับซอนไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาคนสองคนที่แพงที่สุดนะครับแรดฟอร์ดกับซอนเพราะบูโน่ไม่เกี่ยวแบบมันไม่มีใช้ และต้องไป train ให้กับ มาเล่นนะครับ train ได้หรือเปล่ามันเต็ม max แล้วอะ train ได้สิบห้าเออใช่ใช่ใช่ นี่นะครับ ทางขวาของเราเอาไปกระชากลากเลื้อยโหได้หน่อย เอาแล้วมันหายไปไหนอะนึงเอาจากไหนแป๊บ เอ้า ลืมบอกนะครับว่าถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ต้องกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ต้องดูไปให้จนกว่าจะจบคลิปนะครับ ถ้าไม่ดูก็ไม่ต้องดูครับ ต้องดูครับ ต้องดู ถ้าไม่ดูก็ไม่ได้ครับ ไปหนึ่งรอให้มันโดนสักกัน นี่เลยครับ รอมาสามชั่วโมงครับ ไม่ได้ ยังไม่เสร็จเลย สามชั่วโมงเต็มๆ แล้วก็จบที่สามสิบห้าชั่วโมงครับ โอ้โห สามห้าชั่วโมง แล้วก็ลากลาวตาโรมาติเนส แล้วโออาร์ไม่เพิ่มด้วย แล้วก็ลากเวนีซีอุสลงไปแล้วโออาร์ไม่เพิ่ม แล้วก็ มาเทรนให้กลับมาเล่นของเรานะครับ คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือโคตรโหดปั่นโคตรดี ไม่ได้ครับ เราต้องเพิ่มแรงครับ ไม่งั้นก็เดี๋ยวเอาเป็นวินีแล้วกันนะ คนตายแล้วกันวินี วิแดงกับทีได้เยอะแน่นอน แล้วก็ ก่อนจะจบคลิปต้องสับสไครต์ด้วยนะ ถ้าใครไม่สับสไครต์ ก็ต้องสับสไครต์ด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ไม่ได้ตัดนะครับ เพราะว่าแบตแบตมัน เหลือเยอะ เดี๋ยวผมต้องไป ว่า อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ไม่ได้ตัดนะครับ เพราะว่า ต้องลบแอปแหละ เดี๋ยวค่อยโหลดใหม่เพราะว่า ไม่รู้ว่าเข้าแล้วมันก็ออกอีกที อันจริงไม่ใช่หรอกแต่ว่ามันไม่รู้ทำไมอะเข้ามันก็ออกเข้าออกเข้ามันก็ออกเข้าออกเข้าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเทรนแป๊บเทรนแป๊บอะ เดี๋ยวครับเรามีตัวหนึ่งร้อยเยอะมากไอ้ทีมเนี่ย เราก็ เอา นี่ วุฒเทนสิบสาม ถ้าจริงเทนเราจะโล่ได้แต่ไม่เทนหรอก และนี่นะครับ ฟูทีมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรแล้วยูฟ่ายูโรป้าลีกอยู่ ไม่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วอะไรอ่ะ ดูเป็นไรครับ เออเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะตัดเพราะว่าเดี๋ยวลบโหลดใหม่ อาจจะลงช่วงประมาณห้าโมงหกโมงคลิปนี้แต่ถ่ายตอนสิบเอ็ดสิบสองโมงเที่ยงครึ่ง เที่ยงโมงแล้วเนี่ยชื่ออะไรวะ กดไลค์กด subscribe กด อะไรอ่ะ